เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปทำงานที่บ้านกันชิวๆสัก อ่าสักมางานหนึ่งครับผมทำงานชิวๆกันที่บ้านนั้นนะผมก็คือเดี๋ยวจะเอารถแมคโครคันนี้นะกลับไปนะผมอ่าเพราะว่าเจ้าแคทยังยังยังไม่ได้ซื้อนะผมยังไม่ได้ซื้อนะ โอเคผมถ้าไม่มีเสียงก็ต้องขออภัยทุกคนนั้นด้วยนะผมไม่รู้จะทำไงจริงครับโอเค เดี๋ยวเราวาร์ปกลับไปที่บ้านกันเลยครับผมไปเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีหางเขียวนะหรือว่ามีแล้ววะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะผมมีหางเขียวหรือยัง อ่าหางเขียวได้ยังซื้อได้ยังอ่าหางเขียวหางเขียวน่าจะซื้อได้ตอนเลเวลสิบนะนี่ ก็ซื้อยังไม่ได้ผมโอเคเดี๋ยวเราจะรับงานกันที่บ้านนะผมงานเห็นพื้นที่โล่งๆตรงนี้ไหมนะครับผม ก็พื้นที่โล่งๆตรงนี้แหละนะครับเขาก็จะสร้างน่าจะเป็นที่เก็บอุปกรณ์นะผมที่เก็บ อ่าพัสดุอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมนี่ที่บริเวณโล่งๆตัวนี้นะผมนี่แหละเออนะผม ก็บริเวณโล่งๆตัวนี้นะผมเขาก็จะทำสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมโอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับผมก็เป็นงานตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจวดกันเลยครับผม นะครับผมนี่ก็เอ่อตามภารกิจมันบอกว่าให้เอารถตักมาก่อนนะผมให้เอารถตักมารับงานก่อนนะ ก็เดี๋ยวผมเอารถหน้าตักลองขุดมารับงานก่อนเลยครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไม่ครูตักออกนะครับ โอเคไปกันเลยจวดกันเลยครับผม ไปไปกันเลยไปกันโลดนะครับ <laughs> ปืนอี ตึกอ่าถอยวับโอเค ถอยวับไปกับตา โอเคผมแล้วก็เราจะเอาแมคโครตักใส่ดัมกันเลยครับผมตักใส่ดัมกันเลยนะวันนี้ทำงานที่บ้านชิวๆครับผม ก็เป็นภารกิจเดิมที่เราเคยทำนั่นแหละนะครับผมอืมโอเคโอ้ผมชอบไอ้ตัวตัวเดินด้านหลังมันหมุนตามนะครับ อือโอเคครับผม ก็ยกเออก็ขุดประมาณสักสองสามมุกกี้ก็เสร็จแล้วผมเพราะว่าเป็นรถแมคโครคันใหญ่เนาะ อือเดี๋ยวเราไม่มีรถอ่าเทปูนนะผมเราก็จะใช้ตัวกระจกนะครับ อ่ารถดำอยู่ไหนรถดำอยู่ตรงนี้ โอเคเราจะวาร์ปรถดำไปที่บ้านกันเลยแล้วกันนะครับโอเคนะไปที่บ้านไปที่หน้างานนี่แหละนะครับผมโอเค โอเคเราก็กดขายผมกดขายนะนี่ผมขายป้ายโอ้ได้สองพันนะผมได้สองพันนะสวัสดีครับโอ้โหทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยล่ะนี่ <laughs> หล่อตรงไหนวะ วู้ โอเคผมเราจะถอยไปครับผม วูนวูนแตนแตนแตนโอเคถอยไปครับผม เบรกอีครับผมทำงานที่บ้านครับชิวๆครับผม ชิลมากเลยครับทำงานที่บ้านเนี่ย อือโอเคเนี่ยผมแล้วเดี๋ยวเราดูมองด้านนอกกันดีกว่านะครับอือ อ๋อแล้วทำไมมันติดบ้าบออะไรเนี่ยเออทำงานที่บ้านชิวๆครับผม นะครับผมปื้อโอเคแล้วเราเดินมาฝั่งนี้กันดีกว่าเนาะเออค่อยสว่างดี อือไปดิยางใช่ไหมโอ้ยจะจอดที่หนังเลยนี่ โอ้ อื โอเคผมก็ตักดินกองนี้ออกครับผม เมื่อกี้มันมันไม่มีกองดินไม่ใช่เหรอ ที่เรามาดูแรกๆมันมันเป็นพื้นที่ปูนเรียบๆนะครับ เออแต่ว่าทำไมเรามาทำงานทำไมมันมีเอ่อทำไมเราเอ่อเรามาทำงานมันถึงมีปูนเออมีมีกองดินได้อะนะครับแม่โอเคทำงานที่บ้านชิวๆผมเนี่ยเห็นไหมที่บ้านนะครับที่บ้านชิวๆเลยนะครับ แม่เนี่ยก็ดูดูด้านนอกครับผมนี่ ทำงานชิวๆครับผมที่บ้านนะสบายใจเฉิมครับผมโอ้โห แม่ทำงานที่บ้านใครอยากเอ่อทำก็ทำครับผมใครเอ่อไม่อยากทำก็ลาได้ครับผม ครับเป็นการทำงานที่บ้านนะผม ไม่ไม่ใช่บ้านนี่เป็นบริษัทนะผมเป็นบริษัทนะ โอเคอีกหนึ่งเมื่อกี้ก็เป็นว่าเสร็จพิธีแล้วนะครับโอ้โหทำไมมันง่ายอย่างเงี้ย easy เหลือเกิน โอ้ยเนาะคือมันง่ายแต่เนาะ เออโอเคโอ้ผมว่าผมขับอ่าเซียนแล้วนั่นเนี่ยทุกคน แต่ว่าเวลาหยุดเวลาอะไรในตรงเป๊ะครับผม นะครับโอเคเรียบร้อยผมก็เอาเดินรถออกจากบริเวณนี้ได้เลยครับผมโอเคเราก็จะเดินแมคโครออกนะเพราะว่าแมคโครก็จะ อ่าอยู่กับเราอีกสักพักหนึ่งนะผม โอเค ไปผมเดินออกกันเลยเดินออกกันเลยตึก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 เดินออกกันเลยครับผมเดินออกกันโลดนะครับไหนผมได้ผมได้คำนี้มาจากไหนเดินออกกันโลดนี่ นะครับผม โอเคเราเสร็จแล้วก็ทำอะไรต่อพี่อืมเป็นงานลาดปูนครับผมโอเคผมเราเราเอาเราก็จะไปเช่ารถลาดปูนมานะครับ เราก็จะไปเช่ารถลาดปูนมาครับผม อ๋อรถลาดปูนรถลาดปูนนะผมรถเทปูนเรามีเงินซื้อปูนไหมเนี่ยฮะ อ๋อรถเทปูนครับผมรถเทปูนอยู่ไหนตรงนี้ครับผมก็เช่ามาเลยครับผม แม่อ่า ยังยังไม่ต้องมาครับผมเดี๋ยวผมจะไปซื้อปูนอยู่ นะผมเดี๋ยวไปซื้อปูนก่อนนะผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยวิ่งไปกันเนาะ นะครับผมไป ไปกันเลยไปกันเลย สวัสดีครับนี่คือรถปูนนะผมรถปูนสีเขียวเอ้ยเกือบชน รถปูนสีเขียวย่องสวัสดีครับพี่ครับผมเอ๊ะเรายังไม่เคยไปเมืองสองเลยนะเราไปแค่ครั้งเดียวแค่แค่ตอนเปิดเมืองผมเอ้ยอือหือ หนอ โอ้ยจะเบรกทำไมเนี่ยขนาดผมเบรกให้แล้วนะเขายังเบรกเขายังเบรกต่ออีกครับผมพอเบรกต่อทีนี้มันก็ชนกันดิ เออบ้าบอจริงเลย ขับรถภาษาอะไรเนี่ยเออขับรถภาษาอะไร จะบอกว่าภาษาจีนก็ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เออเอ้ยไม่ใช่ดิตรงนี้มันเอ่อที่ยางมะตอย แล้วเราวิ่งมาทำไมตรงนี้อ่ะอ๋อมันต้องเป็นตรงนี้ โอ้โหเดี๋ยวต้องถอยแล้วต้องถอยแล้ว อู้ นต้องถอยแล้วเออโอเคอู้อนาคตจะเป็น เอ่ออนาคตจะเป็นของเราทั้งหมดครับงานพวกนี้นะครับ อืมเบรกอีก็คือตอนนี้เรายังไม่มีเอ่อเอ่อยังไม่มีรถส่งปูนเราก็ใช้ตัวกระจกไปก่อนนะใช้ตัวกระจกแล้วก็ เอ่อกับแมคโครครับผมใช้ตัวกระจกกับแมคโคร ครับครับ ก็คือเราได้เจ้าแคทก่อนนะผมเราถึงจะออกไปตะลุยเมืองสองกันนะครับก็ตอนนี้เรายังไม่ได้เจ้าแคทนะเราก็เอาเมืองแรกให้รอดก่อนนะครับ <laughs> ครับผม โอเค อ่าเร็วๆหน่อยดิพี่ เออโอเคไปผมไปหน้างานเลยผมไปที่บ้านกันเลย โอ้ทั้งหมด อ่าหมื่นหกเลยเหรออุ้ยทำไมราคาแพงจังอะพี่ ทำไมแพงจังอะพี่ทำไมแพงจังอือถอยถอย แวตาตาถอยครับผมถอยแว ถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาโลดนะ ถอยมาเลยครับผมตรงไหนอ๋อไม่พอแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอา ถอยขึ้นไปได้ไหมถอยขึ้นไปไม่ได้แบบชิบหายแล้วไงทุกคน ต้องใช้ตัวกระโจกแน่นอนครับผม อืออือต้องใช้ตัวกระโจกในการเอ่อ ในการส่งช่วยนะครับ โอเคผมไม่เป็นไรเรามีตัวกระจกครับผมได้ซื้อทำการซื้อไว้อยู่แล้วนะครับ ตัวกระจกมันไม่แพงครับผมก็นี่ครับผมก็อยู่ที่บ้านครับผม เออเอาเอาไว้ไหนอะเอาไว้บ้านดิเอ๊ะ เอ๊ะตัวกระจกอยู่ไหนอะอ๋อโอ้โห อยู่ตั้งไกล <laughs> โอ้โหถ้าจะเอามาส่งหน้างานมันก็ต้องสองสามพันนู่นนะ โอเคเราเราจะเอาขึ้นรถคันนี้ก็แล้วกันนะครับผม เออเราจะขึ้นรถคันนี้นะครับโอเค อีกโอเคครับผมแม่เราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ยดูดิเพลินเหลือเกินนะครับ เพลินดีเหลือเกินอ่าตอนผมเล่นนี่มันหกสิบเฟรมนะทุกคนแต่ว่า เวลาอัพลง YouTube มันเป็นสามสิบนะครับไม่รู้เป็นไร เวลาเออเวลาบันทึกมันจะเป็นสามสิบเฟรมนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ อ๋อตัวนั้นมันก็อ๋อตัวนั้นมันก็เทลงเรื่อยๆนี่หว่าระหว่างที่เรารอนะครับ ระหว่างที่เรารอตัวกระจกครับผมปื๊ดเราก็มาไว้ฝั่งนี้บ้างนะครับผมโอเค เราก็จะยกตัวกระจกไปเอ่อแล้วก็เอาแมคโครครับผมเอาแมคโครยกเอานะครับ โอเคแมคโครยกช่วยครับผมแมคโครยกช่วยนะครับอืม ปึ๊บโอเค โอเคเรียบร้อยครับผมไปเดี๋ยวเราไปเอ่อหน้างานเลยผม โอ้มันมันมันมาส่งหน้างานตั้งประมาณเอ่อเท่าไหร่วะสองพันสองพันหรือพันกว่านี่แหละนะครับ ซึ่งแบบว่าหน้างานกับหน้างานกับบ้านแม่งอยู่ใกล้ๆครับผม เออเอามันเอาส่งหน้างานพันกว่าเอาเอาส่งบ้านศูนย์บาทครับ <laughs> มันตีนที่หมายเลยหน้างานกับอยู่บ้านก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเอ่อเดินทางไปเลยครับผม ป๊าบโอเคเดินตึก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 แล้วก็ยกลงกันเลยครับยกลงกันเลย ป๊าบ ก็ปลดเชือกก่อนนะผมปลดเชือกก่อนนะปึ๊บ เอ่อเดี๋ยวเราได้เจ้าแคทก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตะลุยเมืองที่สองกันนะครับ อือโอเคตอนนี้ก็เลเวลแปดอยู่นะครับก็เลเวลสิบน่าจะซื้อเจ้าแคทได้นะครับ โอเคเออเดี๋ยวเรามาเอามาลุยฝั่งนี้ก่อนดีกว่านะครับ เออตึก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 โอเคเดินมาเลยเดินมาเลย ก็ลิฟแฮผมเป็นตัว วงการนะครับ ลิฟแฮเป็นตัววงการนะผมเอาเราหันไม่หันสะพานมาฝั่งนี้เหรอพี่ ไม่ เออหันสะพานมาฝั่งนี้ดิน้องเออโอเค อ่า อืมโอเค ปั๊บโอเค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  <laughs> ขับยากยิ่งพายเลยว่ะ โอเคนี่ผมก็ปล่อยมันไหลใส่ครับผม ไหลใส่ตัวกระจกครับไหลใส่ตัวกระจกของเรานะครับผมโอเค ว้าโอเคเราก็เปิดใส่ไปเลย เปิดจ้วกครับผมนี่มันก็จะไหลนะผมโอ้โหไหลโคตรไวอ่ะ นะครับนี่ถ้าใช้ไมโครมันก็จะเอื้อมถึงนู่นไงนะครับ ถามว่าเราใช้เครนได้ไหมก็ได้ครับผมแต่ว่าเครนมันต้องเช่าเอาไงเราก็ขี้เกียจเช่านะครับผมมันเสียตังค์เนาะ ออกเสร็จเรียบร้อยผมนี่เห็นไหมไวเหมือนกันนี่ไวมากนะครับ อ่าก็เอารถออกจากบริเวณตรงนี้ครับผมนะครับแล้วก็เดินออกไปเลยนะครับ ถอยออกมาเลยถอยออกมาเลย อุ้ยถอยออกมาเลยอ๋อมีงานลาดปูนอีกไหมเนี่ย อ๋อมีอีกครับผมอ๋อลาดลาดอีกอ๋อโอเคโอเคลาดอีก อู้เดินออกครับผมอู้ โอ้โหแรงไหมนี่แรงไหมนี่รถปูนแรงไหมนี่ เออแรงไหมพี่แรงไหม <coughs> อ๋อเทตรงไหนอีกพี่บอกผมมาได้เลยอ๋อเทต่อกันเลยเหรอ โอเคโอเคโอเคได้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 เทต่อกันไปเลยนะผมเทต่อกันไปเลย อ่าโอเคแล้วผมเอ่อใช้เอ่อใช้รถปูนเทมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ อ๋อ อืมอ่าผมว่าเอารถปูนมาจอดไว้ฝั่งนี้ดีกว่าแล้วก็เอาไมคโครจอดไว้ฝั่งนั้น นะมันจะเอ่อแบบว่าง่ายกว่านะ อือโอเคเออนะครับผม โอเคแล้วก็เปิดลาดไปเลย <coughs> สบายสบายชิวๆครับผมก็อยู่ที่บ้านเนาะนะครับแล้วก็ อ๋อตอนนี้เรายังไม่มีรถปูนนะผมเราก็จ้างรถปูนมาทำงานที่บ้านเราก่อนนะครับอืม นี่ผมเออเราก็เทราดไปผมนี่เสร็จแล้วก็เออถ้ามันไม่ถึงเราก็ใช้แมคโครครับผม ไปแมคโครลุยกันต่อครับผมปึ๊บโอเค ตึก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 โอ้แมคโครเดินขึ้นไม่ได้เหรอ เดินขึ้นได้หรือเปล่าแมคโคร อ๋อเดินไม่ได้ครับผมเดินเดินขึ้นไม่ได้นะ อือโอเคแม่ อืมปูนจะหมดแล้วนะปูนจะหมดแล้วนะ อ๋อปูนจะหมดแล้วนะปั๊บโอเคโอ้เรามีไอ้ อ๋อดินอยู่ในกระจกเยอะอยู่นะ โอเคมาเต็มแล้วผมโอเคแล้วก็กดปั้งไปเลยปึ้งนะครับ เออโอ้โหมันลาดมันลาดไปเหมือนกันนะตัวกระจกเอ้าเลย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 โทษที เลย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 ปึ๊บ แฟ โอเคมันลาดไปเหมือนกันนะครับตัวกระจกเสร็จแล้วโอ้โหเราไปเหมือนกัน ไวเกินอ่ะพี่ไวเกินอ่ะโอ้โห ก็โอเคผมก็ออกจากบริเวณตรงนี้นะผม นะครับผมก็เออ มาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไงครับผม โอเคแล้วก็มันมีงานปูนอีกไหมเนี่ย โอ้มีอีกนะผม มีอีกครับแต่ว่าเราจะจอดไว้ตรงนี้เลยเหรอ อ๋อค่าเช่ามันเท่าไหร่แพงไหมไม่แพงครับผมโอเค เดี๋ยวเจอคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ